สวัสดีครับวันนี้ครับจะมาเล่นเกมนะครับ เกมในมือถือ เอ้ยเกมในมือถือนะครับ แต่ไม่ใช่โหลดจากPlay Store นะครับ ผมโหลดจาก 4399 เอา <coughs> นี่ครับ แล้วก็ให้เล่นอย่างนี้นะครับ ผมก็เพิ่งโหลดเมื่อกี้นะครับ เพิ่งโหลดเสร็จ เอ้าเป็นอย่างนี้ งงเลยครับ เนี่ยครับ มันเหมือนซับแวร์นะครับ บางคนอาจจะเรียกซับเวย์บางคนอาจจะเรียกซับแวร์นะครับ มีคนติดตามผมน้อยมาก ขอให้ทุกคนติดตามผมด้วยนะครับ ผมอาจจะเงียบเลยนะครับ อุ้ย เอ้าเผื่อใช้แล้วครับนะ เหมือนเดอะแฟตเลย อุ๊ย เกือบโดนเลยครับ ตรงนี้ เนี่ยคืออะไรแล้วครับเนี่ย อุ้ยบอส กดยิงนะครับ อุ้ยจะตายแล้วเนี่ย อุ้ย ตายเลยนะครับ
เอาอะไรป่ะ
ฮะ
ไปโลตัสพ่อป่ะ
ไปโลตัสไหน ไปแป๊บนึง เป้ไปโลตัสเปล่า
ไม่ไป
โอ้ยไม่ไปก็
ฮะ
ไปโลตัสไหม
ไม่ไปไปปะ
ไป
ไปไม่ไปนะ
ไอ้พ่อไม่ไปแล้ว ไม่ไปแล้ว
นี่ครับ เมื่อกี้พี่ผมถามว่าไปโลตัสไหมผมบอกไม่ไปครับ อาจจะถามว่าทำไมผมถึงเล่นคล่องเพราะผมชอบเล่นซับแวร์ฮะ เล่นจนชินแล้วนี้ผมก็ลบ อุ้ย ตายเลย ผมอาจจะไม่ค่อยอัดคลิปเกิน15นาที18นาที นะครับเพราะ เขาบอกว่าห้าม อัดเกิน15นาทีนะครับก็เลยไม่ค่อยอัดได้เยอะเท่าไหร่
โลตัส
อย่าลืมติดตามผมกันด้วยนะครับ บอก น้องๆเพื่อนพี่ บอกน้องๆพี่ๆ หรือญาติของทุกคนติดตามผมด้วยนะครับ พี่น้องชาวบ้านพวกนี้ครับ บอกให้ติดตามผมด้วยนะครับ คุณชอบเล่นเกมแนวผู้ชายว่าติดตามผมแล้วก็เขียนใต้ล่างเลยนะครับแต่ผมจะโหลด ให้ ดู บอสนี่ไม่เคยสู้ได้เลย อุ้ย เกือบ อุ้ย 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 ตาย อุ้ย คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย